สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะครับก็พบกับครูอีกเช่นเคยครับในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นป .2 นั่นเองนะครับวันนี้ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพกับเรื่องราวและที่มีเรื่องราวนะโดยใช้ความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยอ่ะที่เป็นเรื่อง เส้นใช่ไหมเรื่องรูปร่างรูปทรงการไล่น้ำหนักสีพวกเนี้ยเอามาผนวกเข้ากับ ภาพนี้เลยนะงานในวันนี้นะครับ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพเรื่องราวเลยเรื่องราวที่นักเรียนอยากทำในจินตนาการก็ได้หรือว่าความฝันก็ได้นะ เช่นของครูเนี่ยครูอยากจะไปดูบอลที่อังกฤษมากเลยรู้จักกีฬาฟุตบอลใช่ไหมครูชอบมากเลยนะลิเวอร์พูลนะมีถ้วยด้วยเห็นไหม ครูก็จะจินตนาการว่าครูได้ไปดูบอลนะโดยวาดตัวเราลงไปด้วยตัวการ์ตูนของเราอะไว้ในภาพด้วยนะแล้วก็เอาเรื่องที่เราเรียนมาตั้งแต่สัปดาห์แรกก็มีเรื่องเส้นใช่ไหมเรื่องเส้นมีเรื่องรูปร่างรูปทรง มีเรื่องการไล่น้ำหนักสีเนี่ยเอามาใช้ในภาพนี้ให้หมดเลยทุกอย่างเลยนะ ที่เราเรียนมาเนี่ยคุณจะดูที่ว่าพวกเราเนี่ยจำได้ไหมแล้วก็นำความรู้ที่เรียนไปเนี่ยมาใส่ในภาพนี้ได้มากเท่าไหร่นะครับงั้นครูก็จะสาธิตภาพของครูให้นักเรียนได้ดูกันเลยครับไปเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องร่างภาพไว้ก่อนครับเหมือนทุกทีที่เราเคยทำนะครับโดยการร่างโครงร่างไว้ก่อนคร่าวๆว่าเราจะวางตำแหน่งไหนไว้ตรงไหนยังไงนะครับอย่างของครูนี่ก็จะวางตัวละครของครูนะครับที่วาดเป็นตัวเองเนี่ยเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยไว้ตรงกลางภาพเลยนะก็วางโครงร่างก่อนมีหัวกลมๆด้านบนเห็นไหมครับแล้วก็มีตัวตรงนี้ใช่ไหมใส่เสื้อผ้าเนี่ย วางโครงร่างคร่าวๆก่อนเนี่ยใส่แขนขึ้นไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บใส่แขนนะวางโครงร่างให้ชัดเจนนะเวลาวาดจริงเนี่ยจะได้ง่ายนะครับโอเคนะครับ โอเคครับตอนนี้ครูก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงใบหน้าตัวการ์ตูนของครูแล้วนะครับก็ จะดึงเอกลักษณ์ของครูนะครับว่าตัวครูเนี่ยใบหน้านั้นมีเอกลักษณ์ยังไงบ้างนะก็เช่นครูเนี่ยชอบไว้ผมยาวใช่ไหม ครูจะวาด ผมยาวแล้วก็มีโครงหน้าที่ใหญ่หน่อยนะครับปาก ใส่ปากละ ครูจะมีหนวดด้วยเห็นไหมนักเรียนสังเกตไหมว่าครูอูเนี่ยจะไว้หนวด ครับ โอเคใส่จมูกแล้วนะแล้วก็ใส่คิ้วนะคิ้วดกหน่อยนะครับ เนี่ยเราพยายามดึงเอกลักษณ์ของตัวเราออกมานะให้เยอะที่สุดนะครับ นักเรียนก็ลองส่องกระจกดูว่าเฮ้ยเอกลักษณ์ของนักเรียนเนี่ย ในใบหน้าเนี่ยมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ บ้างนะ โอเคใส่ไปเรื่อยๆไหมผมยาวๆนะครับ ตอนนี้ครูก็ เก็บรายละเอียดทั้งตัวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครูก็เริ่มลงสีแล้วนะครับ ในบริเวณเสื้อก่อนนะครับ นักเรียนอาจจะลงสีตรงบริเวณใบหน้าก่อนก็ได้นะ แล้วแต่นักเรียน แต่ตอนนี้ครูขอเลือกลงที่เสื้อก่อนแล้วกันนะครับ โดยใช้สีแดงแล้วกันนะ ครูกำลังใส่เสื้อบอลน่ะ ทีมลิเวอร์พูลอ่ะ มันเป็นเสื้อสีแดง ครูก็เลยเลือกใช้สีแดงนะ แล้วก็ การลงสีก็เหมือนที่เราเคยเรียนไปนะ คือการไล่น้ำหนักสีนะ เข้มบ้างอ่อนบ้าง นะครับ เพื่อให้งานนั้นดูสวยและสมจริงครับ นักเรียน เห็นไหมครับ ลงสีน้ำหนักอ่อนๆแก่ๆบ้าง เข้มบ้าง เห็นไหม โอเค ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ครูลงรายละเอียดตรงบริเวณเสื้อเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เสื้อสีแดงเห็นไหม แล้วก็ตัดขอบสีเขียวตรงขอบเสื้อเห็นไหมครับ ตอนนี้ครูกำลังจะลงที่ใบหน้านะ ก็เลือกเอาสีเนื้อนะครับ มาลงนะ ก็ใช้หลักการเดิมคือการไล่น้ำหนักสีนั่นเอง ก็คือมีเข้มบ้าง มีอ่อนบ้างนะ เพื่อให้ใบหน้านั้นมีมิติสวยงามยิ่งขึ้นนะ เห็นไหมครับ ไล่น้ำหนักเข้มบ้าง แล้วก็ไล่ไปอ่อนอะไรเงี้ยครับ นักเรียน จะสังเกตได้ว่าเห็นที่ครูตัดเส้นใช่ไหม นักเรียนอาจจะตัดเส้นไว้ ในขั้นตอนหลังสุดก็ได้ แต่นี้ครูเลือกที่จะตัดเส้นก่อนเพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเห็นไหมตรงขอบเสื้อเห็นไหมครับ อันนี้ก็ลงใบหน้านะ นะครับ ลงสีเนื้อเห็นไหมครับ มีเข้มบ้างอ่อนบ้างนะครับ ตอนนี้ครูก็ลงสี เนื้อบริเวณใบหน้าลำคอและแขนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครูก็จะลงทรงผมแล้วเห็นไหมครับ ลงตรงผมนี่ก็ใช้สีดำเข้มเลยนะ มากด ให้เข้มเลยนะครับ โอเค ลงไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆลงไปนะ งานจะได้ดูสวยแล้วก็เนี้ยบนะครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครูก็เอาปากกาหมึกเนี่ยมาตัดเส้นก่อนนะครับ ที่จริงนักเรียนอาจจะตัดในช่วงท้ายสุดก็ได้ แต่ครูก็เลือกมาตัดก่อนเพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ นะครับ ในรายละเอียดให้สวยงามนะ ใส่หนวดหน่อยนะครับ ตัดเส้นเสร็จแล้วเห็นไหมครับ เหมือนครูไหมเอ่ย ดูน่ารักเชียว ต่อไปครูจะลง ถ้วยรางวัลนั่นเองนะครับ ก็จะใช้หลักการของรูปทรงนั่นเองนะครับ นักเรียนรูปทรงอ่ะที่ครูสอนนักเรียนไปครั้งล่าสุดเลยอ่ะ เห็นไหมครับ ทำให้ดูมีมิติขึ้นก็คือการไล่น้ำหนักสีนั่นเอง มีเข้มมีอ่อนเห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นรูปทรงที่สวยงาม ตอนนี้ครูก็ลงน้ำหนัก ตรงถ้วยรางวัลเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครูก็จะใช้เรื่องเส้นมา ทำให้ภาพดูน่าสนใจขึ้นนะ เส้นที่เราเรียนไปตั้งแต่สัปดาห์แรกๆเลย เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นเฉียง เส้นฉากอะไรอย่างเงี้ยครับ เส้นโค้งต่อเนื่อง เส้นปะ เอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ นักเรียน นำความรู้ที่เรียนมานำประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ เอามาวาดตรงแถวๆถ้วยรางวัลครับ เพื่อให้ถ้วยรางวัลนั้นดูเด่นขึ้นมาครับผม นี่ไงล่ะ โอเคครับ ตอนนี้ครูก็ใช้เรื่องรูปร่างด้วย รูปร่างที่เราเคยเรียนไปนะครับ ที่เป็นรูปร่างเงาดำครับ มาทำให้ภาพดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ครูทำเป็นตัวอักษร YNWA นะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของทีมลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ โอเค เป็นทีมที่ครูชอบนั่นเองนะครับ เราพยายามเอาเรื่องราวที่เราชอบอะแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยเรื่องราวนั้นอะมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์บ้างนะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบครูก็ได้นะ อาจจะชอบเรื่องยานอวกาศ ชอบเรื่องทะเล ชอบเรื่อง แต่ละคนก็ชอบเรื่องราวที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็พยายามดึงเรื่องราวนั้น แล้วก็มีดึงเอกลักษณ์ของเรื่องราวนั้นออกมาให้มากที่สุด อย่างครูเนี่ยก็จะดึงพวก เอกลักษณ์ของเรื่องฟุตบอล ก็เช่นพวกถ้วยรางวัลเงี้ย เอามาตกแต่งให้มากที่สุดเห็นไหมครับ ใช้เลือกเป็นภาพ รูปร่างเข้ามานะครับ มีทั้งรูปร่างรูปทรงนะครับ ตอนนี้ครูกำลังทำรูปร่างถ้วยรางวัลอยู่นะครับ นี่ทับไปที่เส้นเลยนะครับ ตอนนี้ครูก็ ใช้เทคนิคนะครับ การไล่น้ำหนักสีเนี่ยมาทำพื้นหลัง นะครับ โดยใช้สีเหลืองที่อ่อนกว่าสีแดงเห็นไหมครับ ข้างๆเสื้อสีแดงอ่ะ เพื่อให้เสื้อสีแดงนั้นดูเด่นออกมาครับนะครับ เอาสีมาไล่น้ำหนักจากเข้มขึ้นไล่ขึ้นไปอ่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ครูก็จะใช้ความรู้ทุกอย่างเลยเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับภาพนี้เลยนะครับ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ทุกอย่างมาใช้ด้วยนะครับ โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาพถ่ายทอดเรื่องราวในจินตนาการหรือความฝันนะครับ โอเค เป็นไงครับ สวยไหมเอ่ย ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำงานถ่ายทอดเรื่องราวของนักเรียนเองนะครับ จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เลยอิสระเลยนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับภาพในจินตนาการของครูหรือภาพในความฝันของครูที่ครูอยากจะทำในอนาคตอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ถึงตานักเรียนแล้วที่นักเรียนจะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้ครูได้เห็นว่านักเรียนเนี่ย มีจินตนาการยังไงมีความฝันยังไงที่อยากจะทำในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะครับ ก็ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้ครูได้รับรู้นะครับ โดยมีตัวของนักเรียนอยู่ในนั้นด้วยเป็นการ์ตูนก็ได้นะน่ารักนะดึงเอกลักษณ์ของเราออกมา ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ วาดให้เต็มที่เอาทุกอย่างที่เราเคยเรียนไปเนี่ยมาใช้ให้เต็มที่เลยเรื่องเส้น รูปร่างรูปทรง การและน้ำหนักสีเอามาใช้หมดเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ แล้วก็มาดูกันว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะครับผม สำหรับวันนี้ครูอูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ